สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนทิลานะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกาลาวงยศค่ะ
นะคะวันนี้เราก็จะมา เยี่ยมชมนะคะ วัดสวนตาลซึ่งเป็น
นาน นานเท่าใด
ที่อยู่
กว่าจะเดินทาง
เคารพสัก
เคารพ
ไกลออก
การะ
สักการะ
ไป
ของ
ของชาว
พบเจอ
ชาวจังหวัดน่านค่ะ
จังหวัดน่านนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เมืองที่มีหมอกมัวสลัวสลัวและสายฝนพรำ จำจำขึ้นใจ เส้นทางอันห่างไกลผ่านไพรพนา ข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาพบมาเจอ โอ้เจ้านกนางแอ่นเจ้ารู้ เจ้าจึงโผบินจากแดนใด มาหาถิ่นเกาะพิงพักใจ ไกลแสนไกลไม่ย่อไม่ท้อ
วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำประวัติคร่าวๆของวัดสวนตาลนะคะ
ด้วยกี่คนที่ดันด้นมา ด้วยรักผัวเมียเมืองนี้
ที่ชาติเนาะ วัดนี้นะคะสร้างขึ้นโดยนางปทุมมาวดีชายาข้องพญาภูเข็งเจ้าผู้ครองนครเมืองน่านนะคะ
เหมือนนกสงพอดิบ พอดีให มาพักพิง นานนะสิ
เป็นวัดที่ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองน่านด้านทิศเหนือในบริเวณนี้
นานนะสิ
เป็นวัดสวนตาลหลวงซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดตัวเจดีย์หลังวิหารนั้นเดิมเป็นทรงข้าวเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
มากี่ทีกี่ที อยากอยู่นานหน่อย
ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าทองทิพย์ค่ะ พระพุทธรูปสำริดปานมารวิชัย องค์ใหญ่หน้าตักกว้างสิบฟุต สูงสี่ฟุตสี่นิ้วค่ะ
วายยังไม่วายตลาดจึงมีความหมายยังคงขายดี ยามค่ำคืนไม่มีแสงสี ยังมีบัวลอย บัวลอยไข่หวาน
ของวัดสวนตาลค่ะ
ไม่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานจับใจ
องค์เดิมเป็นเจดีย์ทรง
ด้วยรอยยิ้มปะนินสดใส
พุ่มเข้าบินแบบสุโขทัยนะคะ ต่อมาพระเจ้าสุริยพงศ์ผลิตเดช
ละไมละมุน
พระเจ้าน่านโปรดให้บูรณะขึ้นใน
นานนะสิ
พศ สองสี่ห้าเจ็ด ค่ะ
นานนะสิ
ได้แก้ไขรูปทรงเป็นเจดีย์ยอดปรางแบบที่เห็นในปัจจุบันนะคะ
กินกี่ท
จากรูปถ่ายเก่าเข้าใจว่าส่วนฐานเป็นฐานหน้ากระดานสี่เหลี่ยมซ้อนกัน
ีกี่ที ก็ยังติดใจ เก็บบันทึกภาพความสดใส
รองรับเรือนธาตุ ยอดเจ็ด ยอดเกต
อยากให้ใครชื่นชมแบ่งปัน
ซึ่งยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ส่วนยอดเป็น
เก็บภาพฝันเมืองน่านนิรันดร์
พุ่มข้าวบิน มีปล้องไฉน
ลอยความทรงจำ
และ รียอดตามแบบเจดีย์พุ่มข้าวบินศิลปะสุโขทัยค่ะ
เก็บความงามของนานวันนี้ เก็บดีๆให้ลูกให้หลาน เก็บน่านนี้ให้งามเนิ่นนานหรือจางหายไป น่านนะสิ
วัดสวนตาลนะคะ
น่านนะสิ
ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดน่านนะคะ ก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานค่ะ
นานกี่เดือนกี่ปี
แล้วก็เป็น
ก็ยัง ง
เป็นที่เคารพสักการะของคนในจังหวัดน่านด้วยใช่ไหมคะ
ดงาม
ค่ะก็มีพระเจ้าทองทิพย์นะคะ
น่านนะส
เป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดน่านค่ะ
ิ น่านนะส
แต่ตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปดูใกล้ๆได้
ิ
เพราะว่า
เก็บ
เขา
ทางวัด
น่าน
ทาง
กำลัง
ให้
วัดกำลังบูรณะค่ะ
บูรณะ
ดีๆ
ค่ะ
บูรณะแล้วก็ตกแต่งภายในตัววัดให้สมบูรณ์นะคะแต่ก็ก็ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้
ให้นาน นา น นา น
แต่ก็ทำให้เรารู้ว่าวัดนี้มีคุณค่าแล้วก็งดงามเพียงใดค่ะขอบคุณค่ะ